เอาละครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูแหล่งนะครับที่ช้อปปิ้งรองเท้าผ้าใบแบบ super sneaker ทั้งหลายแหล่นะครับโหตายแล้ว โอ้โห ต้องถ่ายไว้เลยนี่ 1 2 3 4 5 6 6 คู่เลยฮะไม่มีคู่ไหนหายนะฮะ
นี่คือซื้อจนไม่รู้ว่าคู่ไหนหายหรือเปล่า
ลมแม่งแรงขนาดเชี่ยกระเป๋าแม่งปลิวอ่ะ เขาก็ให้ถังขยะมาคนละใบเอาไว้ใส่เสื้อไอ้เหี้ย ถังขยะ ครับผมตอนนี้เรามาอยู่ที่สุวรรณภูมิครับเราจะไป Japan โตเกียวชินจูกุ7วัน7คืน
แผนเป็นไงบ้างเฮียแผน เที่ยวเที่ยวเที่ยว
เที่ยวก็ติดต่อ agent เอาไว้แล้วเราจะได้ไปเจอกับสาว AV ตัวเป็นๆสาว AV ตัวเป็นๆโอ้โห
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
จริงแล้วก็โทรหารุ่นน้องนะครับเดี๋ยวให้พาไปผับ นะครับแล้วก็มีเพื่อนคนญี่ปุ่นที่แบบ assistant ดูแลพวกดีเจระดับโลกแบบพวกงาน Tomorrowland อะไรพวกเนี้ยชื่อโนบินะครับเดี๋ยวเขาก็จะพาเราไปตะลุยที่โตเกียวมีไทก้าด้วยตอนนี้นั่งอุ่นเครื่อง warm เครื่องกันก่อน เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงญี่ปุ่นแล้วนะก็ลงมาจากสนามบินนะครับเพื่อจะนั่งรถไฟไปที่ชินจูกุเว้ยทริปนี้เนี่ยเราแบ่งกันเลี้ยงไทก้านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าดูไทก้าทั้ง7วันเลยเนี่ยพ่อกับแม่จะไม่มีโอกาสได้ออกไปซื้อของช้อปปิ้งหรือไปกินเบียร์อะไรเลยทำอะไรไม่ได้เลยก็เลยแบ่งกันนะครับว่าช่วง3วันแรกเนี่ยเดี๋ยวแม่จะพาไปดิสนีย์แลนด์แล้วก็3วันหลังเดี๋ยวพ่อพาไปซื้อของเล่นนะครับที่แถวชินจูกุ ฮากิอาบาร่าอะไรพวกนี้นะครับพวกกระปอมอะไรพวกเนี้ยก็ตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูความสุขของพ่อในช่วง3วันแรกก่อนกันแล้วกันก็ตอนมาถึงเนี่ยนะใครที่มาญี่ปุ่นเนี่ยมันจะยุ่งนิดนึง ต้องทำไอ้ QR code เป็นสีฟ้ากับสีเหลืองเป็นแบบของ custom กับ Immigration หาเข้ามานะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นตัวที่แบบว่าวัคซีนแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่เอาไว้สำหรับเข้าอันแรกเลยก็ต้องกรอกมาให้ครบเรียบร้อยจากที่บ้านผ่านแอปมือถือไม่งั้นต้องเสียเวลาเข้าไปวุ่นวายไอ้ลุงหนุ่มกรอกตัวศูนย์เป็นตัว O ครับผมติดอยู่ข้างในตั้งนาน แล้วก็ไอ้สายนี่เว้ย ไอ้สายนี่สายเนี่ยมันกั้นเอาไว้เราก็คิดตอนแรกเอ๊ะ มันจะยังไงวะแม่งเหมือนเชือกสนามมวยไอ้เบสแม่งบอกอ๋อให้ข้ามไปหรือเปล่าข้ามเฮียอะไรล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันทำงานยังไง เฮ้ยเฮ้ย มาเว้ยเว้ยนี่ ลมแม่งแรงขนาดเชี่ยกระเป๋าแม่งปลิวอ่ะ เข้ามาห้องกูกันดีกว่า Exclusive Lounge ครับผมปึ้ม Exclusive Suite นี่เป็นวายต้องมา ตอนแรกจะพาเด็กมานอนครับผม
หมายถึงไทก้าเหรอครับ
เด็กผู้หญิงครับ ปรากฏว่านี่ครับมีโซฟาแดงให้ด้วยนะครับสำหรับเด็กไปไปมาครับเด็กไม่มาครับ คือปกติอะเวลามาญี่ปุ่นนะนอนห้องเล็กมากแต่คราวนี้กะจะพาเด็กมาก็เลยเฮ้ยพยายามจองห้องให้แบบมีที่
มีพื้นที่หน่อย
เยอะๆหน่อยสรุปเด็ก cancel ครับผมเลยพาไทก้ามาแทนถามพาม ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านราเมงครับเป็นมื้อแรกนะครับหลังจากที่เช็คอินโรงแรมแล้วก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไปทำอะไรของตัวเองคุณไปทำอะไรมาครับเมื่อกี้นี้
กินกาแฟครับ
กินกาแฟ ผมไปนอนชักว่าวมาหนึ่งตื่นนะครับแล้วก็ออกมาหาข้าวกินรองท้องก่อนที่คืนนี้เราจะไปหาที่กินเหล้ากันทริปนี้เนี่ยเราพยายามที่จะเอาใจไทก้าเป็นพิเศษก็คือต้องอยู่ใกล้ๆกับที่มันขายของเล่นเยอะๆมีแหล่งช้อปปิ้งเยอะๆนั่นคืออยู่ชินจูกุไอ้ตรงโซนที่ตึกมันมีก็อดซิลล่า แถวนั้นจะมีตู้กาชาปองตู้เกมร้านขายเกมรวมไปถึงกลางคืนพ่อก็มีที่แดกเหล้าด้วย โอ้โห ขอชิมก่อนอย่าเพิ่งปรุง เจ้มจนเจ้มจน
ต่างไทยไหมเฮีย
ต่างนะตรงนี้มันจะเรื่องเยอะหน่อยนะอย่าบอกว่า เส้นเราแข็งน้อยแข็งมากแข็งกลางเมืองไทยเราคือเลือกไม่ได้กูทำไงให้มึงแดกมึงก็แดกงั้นนะตามร้านก๋วยเตี๋ยวอะถูกป่ะ
Let it go. 얼어붙어 like whoa. 띵하고 어지러워. I see 한여름에도 넌
อันนี้เราเพิ่งกินมาไม่ใช่เหรอเฮีย
ใช่เพิ่งแดกมาเมื่อกี้แต่ว่าเมื่อยขามากครับผมแบบเมื่อยมากจนแบบไม่มีปัญญาเดินกลับโรงแรมแล้วต้องหาที่ drop เขาก็ให้ถังขยะมาคนละใบเอาไว้ใส่เสื้อไอ้เหี้ย ถังขยะ
감이 들어 단판이 태도 머릿속을 흔들 네 ibuprofen 그만해. It's time to stop. 승부욕을 자극하는 style.
The next day.
เอาละครับนี่คือเช้าวันที่2นะครับที่อยู่ที่เกาหลีเอ้ยแฮ่ไปอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็เรากำลังจะเดินทางไป Harajuku นะครับก็ไปดูว่ามีอะไรให้ช้อปปิ้งบ้างก็เป็นย่านแบบแฟชั่นนะเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศมาให้แต่แน่ๆครับนี่รองเท้าใหม่เพิ่งได้มาเมื่อวาน และดูเหมือนจะเป็นแพนด้าแต่ไม่ใช่ว่ะแม่งเป็นแอร์จอแดนนะเป็นจอแดนนะครับแบบเป็นเงาด้วยนะ
เป็นเงาใช่
หนังแก้วหนังแก้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันที่นู่นครับไป เอาละจ้ะตอนนี้เรามาถึงกันนะครับฮาราจูกุครับผมศูนย์รวมแฟชั่นครับตอนนี้ก็ประมาณเที่ยง นี่กูก็แต่งเรียบเลยครับผมชุดเดียวเที่ยวทั้งทริปครับ ไม่เพราะว่าจริงๆอ่ะเวลาเราไปเที่ยวอ่ะยังไงมึงต้องถอดแจ็คเก็ตออกเว้ยตัวหล่อก็คือต้องตัวในข้างใน เพราะไม่มีใครใส่โอเวอร์โค้ทหรือแจ็คเก็ตหนาๆเข้าไปหรอกนะครับเพราะมึงต้องแขวนอยู่แล้วก็กูเป็นผู้ชายกูเอามาตัวเดียวแต่ถ้าเป็นน้องนิวเคลียร์เงี้ยไป7วันก็เอาไป7ตัว เพื่อความสวยเพื่อความสวยแต่เราไม่เน้นเราเน้นถอดเราเน้นถอด
ถอดเสื้อคลุม
ครับถอดทั้งกางเกงทั้งอะไรถอดแม่งหมดอะไรถอดได้ก็ถอดไป เอาละครับเดี๋ยวเราจะพามาดูแหล่งนะครับที่ช้อปปิ้งรองเท้าผ้าใบแบบ super sneaker ทั้งหลายแหล่นะครับในด้านฮาราจูกุนะครับก็ทะลุฮาราจูกุออกมาจะเจอซอยนี้
เจอตึกนิวบาลานซ์แล้วก็ด้านหลัง
มูราซากิสปอร์ตตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นิวบาลานซ์นะเข้าซอยนี้ทั้งซอยเลย
นี่ถือว่าเฮียมาทุกรอบเดินตรงนี้ทุกรอบใช่ไหม
ได้รองเท้าทุกรอบไม่ได้ให้กระทืบเลย ไม่ต้องเตรียมอะไรมานอกจากเงินเท่านั้นนะครับกับเวลาเนี่ยคุณดูดิตายแล้ว
สวยนะ
ยังไม่ทำเฮียอะไรเลยเจอแอดโมดก่อนแล้วแอดโมด
เข้าก่อนไหมเข้าก่อนไหม
เข้าเลยเข้าเลย
Sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me 'cause I'm gonna be on break. Sunny day, sunny day, make way.
นี่โหตายแล้ว ตายแล้ว โอ้โหต้องถ่ายไว้เลยเนี่ยอย่างงี้เอาจริงๆนะบางทีกูจำไม่ได้เลยนะว่า
มีอะไรบ้างเหรอ
กูมีคู่ไหนแล้วแบบกลัวซื้อไปซ้ำมากไอ้อย่างเงี้ยจำไม่ได้แล้วอะว่ามีที่อะไรบ้างไม่รู้เลยตอนนี้หันมาซื้อแบบไม่หุ้มข้อแล้วจะได้จำได้ นี่ไงที่กูมี นี่ไม่เคยใส่เลยนะของกูอะ
ยังมีซุปสีปะ
มีทุกสี นี่เฮียบอยสเกล โหมันสไตล์กูเลยอะแว่นแต่ละอันเลนส์แม่งเล็กไปหน่อยว่าไอ้เฮียกวนตีนอะ ไปครับได้มาในงานครับผม เอาละฮะตอนนี้เราก็ ยังคงอยู่ที่ฮาราจูกุหาข้าวกะหรี่กินกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูกัน
ข้าวกับกะหรี่หรือว่าข้าวหน้ากะหรี่
กินข้าวกับกะหรี่ครับผมใช่ครับเฮ้ยมาแล้วเช็คนี่ไข่สดหรือไม่สดวะเช็คก่อน let me check let me check นี่ครับเรามาดูรองเท้าที่เราได้มาในทริปนี้ครับปัญหาก็คือว่าเอากลับประเทศยังไงเนี่ยฮะ กระเป๋าไม่มี1 2 3 4 5 6 6คู่เลยฮะ ไม่มีคู่ไหนหายนะฮะ
นี่คือซื้อจนไม่รู้ว่าคนไหนหายหรือเปล่า
ใช่ใช่ นี่ได้แว่นเฮียมีนี่เว้ยคอลเลกชันเข้าชุดไว้จะไปทำตัวเด็กกันหน่อยเว้ยนี่เข้ากับนี้เว้ยชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ เฮ้ย เละเหรียญนี้ก็ได้นะนี่ก็ได้อยู่ เขียวส้มๆเนี่ยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะมีน้องๆถามพี่ตัวเท่าไหร่เฮียแม่งถูกมากตัวกี่บาทนะเบส
500
ใช่ป่ะเสื้อเฮียอะไรมันตัว500เนี่ยผ้าแม่งหนาๆนุ่มๆด้วยนะปัญหาอย่างเดียวคือกระเป๋าไม่มีที่ใส่ให้มันเอากลับไปอะเนาะอ้าวคุณได้ถุงยางมาด้วยเนี่ยถุงยางมาด้วยเนี่ย
เท้าถุงเท้าถุงเท้า
เอาเหรอแล้วนี่ถุงอะไรแล้วนี่อะไรครับผม
แต่ว่า อ๋อ
ที่คุณเอามาครับ
ไม่โอ้โห
คุณเบสเนี่ยของคุณที่คุณเอามาเนี่ยคุณ
ใส่ หมากฝรั่ง
หมากฝรั่งนะ
หมากฝรั่งญี่ปุ่น
มีตอนตะไทก้าตลกมากเลย มาที่หัวเตียงกูแล้วก็ป้านี่อะไรอ่ะขอกินหน่อยได้ไหม กูบอกอันนี้หมากฝรั่งลูกกินไม่ได้อันของผู้ใหญ่งั้นป้ากินให้ดูหน่อย
กินให้ดูหน่อย
กูบอกป้ายังไม่อยากกินเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้ากินให้ดูนะเพื่อผัดไปไอ้เหี้ยวันรุ่งขึ้นแม่งเดินมาหัวเตียงป้าถึงเวลาแล้วนะถึงเวลาแล้วนะ
สัญญาก็คือสัญญา
สัญญาก็คือสัญญา
กูไม่รู้จะพูดยังไงเลยไม่รู้จะบอกยังไงกับลูกเลยจริงๆสุดท้ายเราจะสามารถขนรองเท้ากลับบ้านได้ป่าวะถ้าได้ ก็ได้ซื้อเพิ่มรองเท้าที่นี่ก็ถูกนะมันตกคู่เท่าไหร่วะ 2,000 กว่า 3,000
ไอ้คู่หนึ่งวันร้านเนี่ย 4,800 แต่ว่าที่ไทยขายแบบนี้นะ 9,900 นะ ว่าหาไม่ได้ที่ไทย
9,900 pre-order ไปเลยไหมครับ คุณเบสรับหิ้วคุณเบสรับหิ้วตอนนี้ประมาณ
อันนี้
6 โมงเย็นกำลังวางแผนว่าทำเฮียอะไรก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปกินเหล้าตอนตีหนึ่งที่รปปงงิชื่อคลับว่าโอตากอนเราต้องกินถึง6 โมงเช้าพรุ่งนี้ก็เหมือนกันถึง6 โมงเช้าพระเจ้า ลูกพ่ออย่าเพิ่งรีบกลับมานะ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในผับถ้าเกิด plan ไม่เปลี่ยนตอนนี้ขอแดกกาแฟแล้วไปนอนก่อน สวนทางไงก็ไม่รู้
Check up my body, join the floor.
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่ Shibuya ไอ้ตรงย่านที่มีหมาตัวหนึ่งอะเดินเรื่อยเปื่อยนะเดินหานู่นนั่นนี่กินก็แถวนี้เป็นย่านแบบช้อปปิ้งแบบรวมมิตรเมกะแดนเลยอะมีทั้งแมคโดนัลล์ร้านกาแฟร้านรองเท้าเรื่อยเปื่อยมีห้างมีทั้งคนทำงานเด็กวัยรุ่นแต่งตัวแปลกๆเดี๋ยวเราจะไปเดินหากันว่ารองเท้าจะได้สักกี่คู่แล้วก็ลองติดต่อน้องเขาดูว่าที่นี่มีเด็กเอ็นไหมมีเด็กเอ็นด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะดูว่าคนที่จะมาพาเราเที่ยวคืนนี้น่ารักหรือเปล่า
อันนี้เป็นพี่บัม
อ๋อเหรอ
ครับผม
หลายคนชอบแบบปักหมุดให้หน่อยซื้อรองเท้าที่ไหน ABC Mart แต่ละสาขาไม่เหมือนกันอันนี้เป็น Grand State คือใหญ่ใหญ่เฮี้ยๆอ่ะเดี๋ยวดูข้างบน
ตรงนี้บัสแซนบอย
อินกับผู้ชายแบดบอย เมาเลยเหรอเฮ้ยเมาเลยเหรอ
ขาดแค่ตัวเดียวหน้าหน่อยมากแบบเหมือนหาไม่ได้อีกเป็น10อ่ะขอให้เจอนะเจอนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย